ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับนาตาเนาะค่ะนาตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถเบียดกันเนาะค่ะ เพิ่นก็ขับไปขับมาเนาะค่ะก็เบียดกันกับ เพิ่นว่าเพิ่นสิตกลงเหวเนาะค่ะ แต่ว่านาตานั่นก็หักพวงมาลัยออกไปค่ะ ก็ไปพอวัดพอดีเนาะค่ะก็เห็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะย่างออกมาจากวัดค่ะ ความฝันของนาตานี่สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนาตาพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะนาตาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนาตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของนาตาเนาะค่ะงวดเบิ่งหันกับเขาค่ะเลขเพิ่นตัดเอาเนาะนาตาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์สามแปด เนาะ
ค่ะ
ค่ะ อายุเนาะ
ค่ะ
ฝันว่า
ค่ะ
งวดบางหันน่ะตาฝันว่าขับรถชนต้นไม้เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าป้ายรถกับอายุหน้าตาก็เอาศูนย์ใส่จังซี้นะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คันตัดก็คือได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัดเอาเนาะ
แม่น
มื้อนี้นาตาฝันว่าจังไดก็เล่าเรื่องความฝันให้เพิ่นฟังนะคะ
ค่ะ น้าตาก็ฝันคืนวันพระเนาะ แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
คืนวันพระเนาะ ก็น้าตาก็ฝันว่า จะไปธุระกับเอื้อยเนาะ ไปธุระก็ประมาณว่าไป
ค่ะ
ไปเดทนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอื้อยนั้นเลาเอา เลาขับรถหกล้อเลาไป
ค่ะ
แต่ว่าที่จริงอันเอื้อยเลาอั่นขับรถบ่เป็น ในความเป็นจริงอะนะ
ค่ะ
แต่ว่าในความฝันนั้นเลาขับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ในความฝันนั้น คือจั่งมีหมู่นั่งไปไอ้ทางท้ายรถนะ ทางกระบะรถหกล้อข้างหลังนั่นหลายคน
ค่ะ
บัดนี้ไปฮอดกลางทาง ไปฮอดกลางทาง มันจะมีรถเก๋งคันหนึ่งมันมาเสียดรถ รถ ไอ้รถ หกล้ออะนะ
ค่ะ
เอื้อยเลาก็เลยแบบมึนจั่งซี้นะ ว่าขับจั่งใดมาเสียดจั่งซี้นะ
มาเบียดกัน
แม่นเลาย้านแบบ ย้านมันเกิดอุบัติเหตุจั่งซี้นะ เลาก็ด่ารถ รถเก๋งอะนะ
ค่ะ
ก็ในความฝันน่ะตาก็ว่าเอ้ย ช่างเขา แล้วแล้วไปก็ขับไปต่อ บัดทีนี้รถเก๋งคันนั้นบ่แล้ว รถเก๋งคันนั้นน่ะตามมาด่าในความฝันเนาะ ตามมาด่าบัดเอื้อยเลาจะร้ายนะ
ค่ะ ค่ะ
เลาจะร้ายเลาก็เลยกระโดดออกจากพวงมาลัยรถแหม
ค่ะ
รถหกล้อนั่นกระโดด
ค่ะ
ข้ามไป อั่น ไป ไปเถียงกันกับรถ รถเก๋ง
ค่ะ
บัดทีนี้รถหกล้อมันก็เลยเสียหลักลงข้างทาง
ค่ะ
ลงไปไปนำแบบในป่าในดงนั่นแหม
อืม
ลงไปแต่ว่าบ่ทันท่วมเดะ ลงไปเรื่อยเรื่อยแบบ อู้ ไปบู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 ป่าไปเลยนะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็ไปโดนเติบเนาะ
ค่ะ
อู้ย ก็น้าตาก็เลยว่า อู้ ตายแท้แท้ ตายแท้แท้ละ ในความฝันนั้น
ค่ะ ค่ะ
บ่รอดจักคนดอกในนี้ก็เลยว่า
อืม
ก็เลยว่าสิเฮ็ดจั่งใดน้อ ก็เลยว่า บัดนี้น้าตาก็เลย แบบว่าน้าตานั่นสินั่งอยู่ข้างหลังรถเดะ ตอนแรกอะ
บ่ได้นั่งหน้า
บ่ บ่ได้นั่งหน้านำเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ คันบ่หาวิธีแก้นี่ตายแท้แท้ น้าตาก็เลยตัดสินใจ อั่น ปีน ปีนรถนะ ปีนรถเข้าไปฝั่งคนขับ
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปแบบบังคับพวงมาลัยมันก็บังคับยากอยู่เดะ
ค่ะ
บังคับแบบให้มันอยู่น่ะนะ
ค่ะ
แต่มันก็บ่อยู่เบรกจั่งใดก็บ่อยู่ไปเรื่อยเรื่อยไปแบบบูป่าบูดงไปนะ ก็เป็นค้อยบัดนี้ไปฮอด
อืม
ไปฮอดนั่น กดว่ามันสิเป็นเหวสูงเดะ เป็นเหวแบบคันคือตกลงไปก็คือตายเลยอะนะ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็เลยน้าตาก็เลยแบบเฮ็ดจั่งใดเราก็เลยตัดสินใจหักพวงมาลัยนะ
ค่ะ
หักพวง พวงมาลัยออกแบบหักบึบไป พอหักบึบไปปุ๊บ เอ้า พอรถจอดอะ มัน มันเป็นวัด มันก็เลยเป็นวัด
เลี้ยวรถออกเป็นวัดเลี้ยวออกจากหิว
แม่น แม่น ออกจากเหวอะไปปึ๊บ ไปเป็นวัด
ค่ะ
เป็นวัดบัดนี้ก็มี พอรถจอดปึ๊บก็โสเหล่กันเนาะ พากันลงมาจากรถคุยกัน โอ๊ย ว่าแบบรอดตายจั่งซั้นจั่งซี้อะนะ
อืมโซเล
บัดนี้ก็มีไอ้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ผู้หนึ่งเพิ่นคิดว่าเพิ่นไปจังหันนะ ไปจังหันเลาก็ลงมาจากศาลาวัดนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลาก็มาถามเนาะ เลาก็โอ๊ย เป็นอิหยังกันเลาว่า
ค่ะ
มันจะจั่งใดแล้วคือได้มาฮอดพี้เพิ่นว่านั่นนะ ก็เลยว่าโอ๊ย อั่นรถ อั่นมันตกคลอง มันลงข้างทางมาเรื่อยเรื่อยว่า มันก็มาเรื่อยเรื่อยนี่ไคตั่วมัน อั่น บ่ไปได้เลยก็เลยว่าจั่งซี้นะ หนูหักพวงมาลัยมาเลาก็ว่าโอ๊ยน้อนี่ คันตกลงไปหั้นนั่นเป็นเหวเดะนั่นเลาว่า
อืม
เป็นเหวบ่ยั้งเดะเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็เลย ก็เลยคุยกับเลาโอ๊ย น้องฟิล์ม ก็เลยคุยกับเลาว่าโอ๊ย หนูก็พยายามควบคุมรถอยู่แต่ว่าหั้นแบบ พยายามสุดสุดก็เลยหักมาแต่ว่าก็มาพ้อวัดนี่ล่ะก็เลยว่า
อืม
ค่ะ
เลาก็เลยว่า
ค่ะ
เลาก็มาว่าโอ๊ยไคตั่วน้อบ่เป็นหยังเลาว่า เลาก็เลยว่าอุ๊ยมาหลายคนอยู่เนาะคือสิเมื่อยคือสิตกใจเลาว่าจั่งซี้ เลาก็เลยเอิ้นไปกินข้าวนำมามาพากันไอ้ขึ้นมากินข้าวกินน้ำก่อนเลาว่า
ค่ะ
อยู่ศาลาเลาว่า ก็เลยพากันขึ้นไปกินข้าวไปกินข้าวนำเลาบัดนี้ เลาก็เลยก็เลาก็เลยพาว่า อั่น ก่อนก่อนสิเมือก็พากันทำบุญทำหยังก่อนเพิ่นว่าเนาะ ก็
อืม
ค่ะ
เลยพากันแบบย่างรอบไปเบิ่งวัดจั่งซี้บัดนี้ก็ไปเห็นไปไหว้คล้ายคล้ายว่าเป็นเจดีย์เจหยังจั่งซี้นะ
ค่ะค่ะ
ก็ไปขอพร
ค่ะ
มันก็ก็เลยรู้เมื่อนะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าไปโหดแล้วก็รอดตายโซเลกัน
แม่น
จนผู้เพิ่นไปจังหันมาถาม
แม่น
ไปพ้อไม่ออกเพิ่นเนาะแต่ว่าเห็นพระบ่
แม่น พระบ่เห็น พระบ่เห็นแต่ว่าเห็นแต่
เห็นเห็นตาวัด
เห็นแต่วัดแล้วก็เห็นคุณยายล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาบอกให้ไปกินข้าวแล้วก็ย่างอ้อมวัด แต่ว่าพระบ่เห็น บ่
ค่ะ
วัดนั่นก็มีแต่คุณยายคนเดียว
เห็นพระ แม่น
อืมค่ะ
บ่เห็นพระ
เฒ่าบ่คุณยายคนนั้น
ก็เจ็ดสิบแปดสิบนี่ล่ะ แม่ใหญ่ก็เฒ่าอยู่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ถ้าให้นาตาตีเป็นตัวเลข สิตีตัวใดเอาตัวใด
ตัวเลขบ่ ตัวเลขก็น้าตาก็ว่าป้ายรถเอื้อยนั่นแหละ
ค่ะ
ป้ายรถหกล้อเลาเนาะ
ค่ะ
อืม
สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ค่ะ
สี่ศูนย์เก้าศูนย์
แม่นค่ะเพราะว่ามันรถคันนั้นมันลงเหวไปเนาะ
อืม ค่ะ
ลงแบบไปเรื่อยเรื่อยเบรกจั่งใดก็แบบบ่อยู่จั่งซี้นะ
แต่ว่าก็บ่ตำต้นไม้
อืม
ก็แบบมันก็เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยวูไปนะ หักเป็นแถบแถบไปคือกันนั่นล่ะ
บูไป
อืม
ค่ะ
แม่น แต่ว่าดีแน่ที่ว่ามันบ่ตกเหว
ค่ะ
ก็คือน้าตาแบบในความฝันน่ะตัดสินใจว่าหัก หักพอหักวืบไปผัดเป็นวัดจั่งซี้นะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เน้นไปที่ป้ายทะเบียนรถเพิ่นเนาะ
ค่ะ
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 สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์เก้าศูนย์
แต่ว่าอายุเอื้อยของน้าตาก็สำคัญอยู่เดะ เพราะว่าในความฝันนี่เพิ่นกระโดดออกจากรถ
ไป
แม่น
เนาะ
ไปด่าเขาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อายุเพิ่นก็ห้าสิบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอื้อยเลาอายุห้าสิบปีเต็มพอดี
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์แต่ว่าหน้าตานั่นก็บ่ได้เป็นหยัง
ค่ะ
บ่ บ่ค่ะ บ่ได้เป็นหยัง
แต่ว่ากหน้าตานี่ก็สิเป็นคนสำคัญอยู่เพราะว่าปีนขึ้นไปนั่งเป็นคนขับ
แม่นไปขับไปขับแทนเพิ่นแบบว่าไป
ค่ะ
คือผู้ช่วยเหลือชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะ เพราะว่าคันคือน้าตาบ่ บ่ไป บ่ ในความฝันนั้นคือคันบ่ตัดสินใจว่าไปบังคับรถจั่งซี้ ก็คือรถคันนั้นกับคนที่นั่งทางหลังนี่ก็คือจะตกลงไปในเหวเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าตำตรงหิวเลยเนาะ
ค่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่าไปหอดหิวแล้วแม่นบ่
แม่นแม่นตก
ค่ะ
อั่น ก็คือคันบ่หัก หักออกนี่ก็คือตกลงเหวนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ความฝันของนาตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ค่ะ ก็ ก็ฝันส่ำนี้เนาะ ก็ฝัน ฝันแค่นี้เนาะ ก็รู้เมื่อเลยว่าไปไหว้พระขอพรก็รู้เมื่อเลย
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณนาตาหลายๆเนาะค่ะ ที่มาแบ่งปันความฝันแนวทางตัวเลขกับท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้เฮาก็มาสรุปตัวเลขของนาตาเนาะค่ะ นาตานี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถเบียดกันเนาะค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของเพิ่นก็สี่ศูนย์เก้าศูนย์ค่ะ คือป้ายทะเบียนของเพิ่นเนาะค่ะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าศูนย์ค่ะ สิบหกมีนาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ